เอ่อต้องเรียนให้ทราบว่าสำหรับหนี้เอาหนี้ในระบบก่อนนะคะสำหรับภาคครัวเรือนเนี่ยจริงๆแล้วผลกระทบที่นอกเหนือจากผู้ประกอบการรายใหญ่นะคะที่เราพอจะทราบกันอยู่แล้วว่าได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมี ประชาชนที่เป็นลูกหนี้รายย่อยนะคะที่ได้รับผลกระทบจำนวนมากเช่นเดียวกันนะคะซึ่งเราเราเรียกลูกหนี้ภาคครัวเรือนที่ได้รับผลกระทบเหล่านี้ว่าลูกหนี้ที่เป็นกลุ่มเปราะบางนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็ต้องเรียนว่าทุกธนาคารนะคะก็มีลูกหนี้ที่เข้าข่ายเป็นลูกหนี้กลุ่มเปราะบางหรือลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบเนี่ยค่ะจำนวนค่อนข้างมากนะคะในระบบการเงินการธนาคารนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็ต้องต้องเรียนว่าสามปีที่ผ่านมาเนี่ยก็หนักหนา อยู่พอสมควรค่ะ
อืมอืม
ค่ะ
ค่ะ เอ่อ ถ้าในระบบเนี่ยมีลูกหนี้ที่จ่ายไม่ตรงเนี่ยเยอะไหมคะช่วงโควิด
เอ่อต้องต้องบอกเลยว่าเยอะมากๆนะคะถ้าถ้าดูตามเอายกตัวอย่างของของรายย่อยของธนาคารกรุงไทยเองนะคะ
ค่ะ
ลูกหนี้ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตเราอะค่ะ
ค่ะ
ที่ได้รับผลกระทบนะคะอยู่ตรงนี้อยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อืม สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
รายย่อยนี่คือ คือบุคคลนี่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็ไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลนะคะหรือว่าเป็น
ค่ะ เช่าซื้อต่างๆ
เงินกู้ผู้ซื้อบ้านใช่ค่ะเช่าซื้อต่างๆรวมถึงพวก
อืม
leasing ด้วยค่ะ
อ๋อ ค่ะ ตอนนั้นเนี่ย สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ ก็ถือว่าหนักสำหรับธนาคารนะ เกือบครึ่งนะคะ ที่ ที่เงินมันไม่เข้าออกมา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนนั้นธนาคารได้ ได้มีมาตรการการจัดการเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ต้องต้องเรียนว่าเริ่มแต่ปีแรกๆของโควิดนะคะ
ค่ะ
ทางธนาคารแห่งประเทศไทยก็ได้มีมาตรการให้ความช่วยเหลือออกมาหลายระยะมากนะคะระยะที่หนึ่ง
ค่ะ
สอง สามซึ่งก็ เกิดขึ้นในช่วงสามปีที่ผ่านมานะคะ
อืม
ซึ่งก็อันนี้ก็จะช่วยลูกหนี้ได้ค่อนข้างเยอะมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ พักหนี้ไว้ก่อนนะคะยังไม่ยังไม่ชำระในระยะเวลาหกเดือนสิบสองเดือนแล้วแต่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็รวมถึงมาตรการให้ความช่วยเหลือต่างๆไม่ว่าจะเป็นการลดค่างวดนะคะ
อื ม
อ่าหรือว่าจะเป็น พวกที่เป็น ลดดอกเบี้ยค่ะก็ได้หมดเลยค่ะหรือบางธุรกิจบางประเภทนะคะก็
ค่ะ
ให้สลีปไปเลยก็คือหกเดือนไม่ต้องจ่ายเงินต้นไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
อา แต่ดอกก็ไม่ขยับใช่ไหมคะ ถ้าให้พักยาวอย่างนี้
ใช่ค่ะเราเราฟรีซไว้ให้ค่ะเราฟรีซไว้ให้ค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ซึ่งก็ นอกเหนือจากมาตรการที่ที่เรียนให้คุณนฤมลทราบเมื่อกี้แล้วนะคะช่วงนี้นะคะซึ่งมีมหกรรม
ค่ะ
ร่วมใจแก้ไขหนี้ซึ่งจัด จากหน่วยงานหลายภาคส่วนมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในกรณีที่เป็นของกรมบังคับคดีหรือว่าของกระทรวงการคลังซึ่งจัดอยู่ณปัจจุบันนี้วันนี้จัดอยู่ที่ชลบุรีนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
ต้องต้องต้องเรียนว่าอันนี้เนี่ยทุกแบงก์เนี่ยความช่วยเหลือลูกหนี้นะคะ
ค่ะ
เรามีมาตรการพิเศษออกมาเพื่อช่วยลูกหนี้ กลุ่มที่ได้รับความเดือดร้อนเนี่ยช่วงนี้เราโดยเฉพาะรายย่อยนะคะอันนี้ก็มีมาตรการพิเศษออกมา
ค่ะ อืม
สิ่งที่เราช่วยเพิ่มเติมนอกเหนือจากที่เรียนไปเมื่อกี้ก็จะมีในเรื่องของการลดต้นเงินค่ะ
ลด
การลดต้นเงิน ลดต้นเงินค่ะ
อ่า
เพราะปกติเนี่ยสถาบันการเงินก็จะลดต้นเงินค่อนข้าง ก็ไม่ได้ลดต้นเงินเป็นแคมเปญทั่วไปนะคะ แต่ว่าอันนี้เราก็
ค่ะ
ออกมาตรการช่วยเหลือเป็นพิเศษจริงๆว่าลูกหนี้ที่อยากจะชำระเสร็จสิ้น พอจะมีเงินสักก้อนนึง แต่ว่ายอดหนี้มันมากเหลือเกินอย่างเงี้ยค่ะ ก็
อืม
มาเจรจากับเรา เราก็ลดต้นเงินให้ค่ะ